คลิปนี้ครูแอลจะมาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรื่องการอ่านแผนภูมิรูปภาพค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสิบแปด กับหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง เปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เลยค่ะ เรามาดูข้อหนึ่งใหญ่กันเลย ข้อหนึ่งใหญ่ โจทย์เขาบอกว่า บ้านแยมโฮมเมด ผลิตแยมผลไม้จำหน่ายตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม มีข้อมูลดังนี้ค่ะ จากตารางจำนวนแยมผลไม้ที่ผลิตได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม เขากำหนดให้รูปภาพหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนแยมผลไม้กี่กระปุกคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ยี่สิบ กระปุกดูจากตรงไหน ดูจากตรงนี้ค่ะ ยี่สิบ กระปุก หนึ่งรูปแทน ยี่สิบ กระปุก อันนี้เขาบอกตั้งแต่เดือน มีเดือนมิถุนากรกฎา สิงหา กันยา ตุลา เราจะไปนับเดือนมิถุนากันก่อนค่ะ นับทีละ ยี่สิบ เป็นไหมคะ หรือนับไปทีละสองก็ได้ แล้วค่อยไปเติมศูนย์ทีหลังเห็นไหม ยี่สิบ มันมีเลขสองกับเลขศูนย์ เราเอาศูนย์ไว้เติมทีหลังค่ะ วิธีนับง่ายๆ อ่ะ นับอันนี้เป็น สอง สี่ หก แปด สิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบ เขียนไว้เลยค่ะ แล้วครูบอกให้เติมอะไร เติมศูนย์ข้างหลังค่ะ ง่ายไหมคะแบบนี้ ง่ายมากเลย ไปนับเดือนกรกฎากันค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ เราก็เอามาเขียนเลยค่ะ สิบสี่ เติมอะไรลงไปคะ เติมศูนย์ค่ะ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ เดือนสิงหา นับเลยค่ะ สอง สี่ หก มาดูรูปนี้กันค่ะ รูปนี้มันมีแค่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบ คือเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบ ก็คือ สิบ ฉะนั้นอันเนี้ย หกสิบ บวกกับอีก สิบ เป็น เจ็ดสิบ ค่ะ เดือนกันยายน นับมาเลยค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้ หนึ่งร้อย ค่ะ เดือนตุลาคม สอง สี่ หก แปด แล้วมาดูค่ะ รูปสุดท้ายมันมีแค่ครึ่งหนึ่งอีกแล้ว ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบ ก็คือ สิบ อันนี้ได้ แปด แล้ว แปดสิบ มาบวกอีก สิบ เป็น เก้าสิบ ค่ะ มาทวนกันก่อน เดือนมิถุนาจะผลิตแยมได้ หนึ่งร้อย กระปุกค่ะ เดือนกรกฎาคมผลิตแยมได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กระปุก เดือนสิงหาคมผลิตแยมได้ เจ็ดสิบ กระปุกค่ะ เดือนกันยายนผลิตแยมได้ หนึ่งร้อย กระปุก เดือนตุลาคมผลิตแยมได้ เก้าสิบ กระปุกค่ะ เราได้จำนวนกระปุกแยมแล้วใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปเรามาตอบคำถามกันค่ะ ข้อหนึ่งเลย หนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนแยมผลไม้กี่กระปุก เขาบอกมาแล้ว ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยก็คือ ยี่สิบ กระปุกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ครึ่งรูป ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบ ก็คือ สิบ นั่นเอง เดือนสิงหาคม บ้านแยมโฮมเมดผลิตแยมผลไม้ได้กี่กระปุกคะ เดือนสิงหา นี่ค่ะ เดือนสิงหา ได้เท่าไหร่ ได้ เจ็ดสิบ กระปุกค่ะ ต่อไปข้อสาม เดือนกันยายน บ้านแยมโฮมเมดผลิตแยมผลไม้ได้ยังไง ได้มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับกับเดือนตุลาคมอยู่กี่กระปุก เขาถามถึงเดือนกันยากับเดือนตุลา มาดูกันค่ะ กันยาได้ หนึ่งร้อย ค่ะ ส่วนตุลาได้ เก้าสิบ ฉะนั้นกันยา หนึ่งร้อย เนี่ยมันเป็นยังไงกับ เก้าสิบ คะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ หนึ่งร้อย มันมากกว่า เก้าสิบ ค่ะ เราก็เขียนคำว่ามากกว่านะคะ เดือนกันยาบ้านแยมผลิตแยมโฮมเมด บ้านแยมโฮมเมดผลิตแยมผลไม้ได้มากกว่าเดือนตุลากี่กระปุก เอา หนึ่งร้อย มาทำอะไรกับ เก้าสิบ คะ เราจะหาผลต่าง ฉะนั้นเอา หนึ่งร้อย มาลบกับ เก้าสิบ ค่ะ เหลือเท่าไหร่ เหลือ สิบ กระปุก ฉะนั้นมันเดือนกันยาเนี่ยมันมากกว่าเดือนตุลาอยู่ สิบ กระปุกค่ะ ข้อสี่ เดือนตุลาคม บ้านแยมโฮมเมดต้องผลิตแยมผลไม้อีกกี่กระปุก จึงจะเท่ากับเดือนกรกฎาคม เราไปหาเดือนตุลาก่อนค่ะ เดือนตุลาเขาผลิตได้ เก้าสิบ กระปุกค่ะ ส่วนเดือนกรกฎาคมเขาผลิตได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ เขาถามว่าต้องผลิตแยมอีกกี่กระปุกถึงจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอาไปทำอะไรคะ เราจะนับ เก้าสิบ ไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ได้ หรือวิธีง่ายๆ เอา หนึ่งร้อยสี่สิบ ตั้งลบ เก้าสิบ ค่ะ อ่ะ ตั้งเลย ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ สี่ลบเก้าได้ไหม ไม่ได้ กลายเป็นสิบสี่นะคะ เก้านับไปถึงสิบสี่ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ ได้ห้า ฉะนั้นคำตอบก็คือ เดือนตุลาเนี่ยต้องผลิตแยมอีก ห้าสิบ กระปุกจึงจะเท่ากับเดือนกรกฎาคมค่ะ ใครถูกหมดบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า กันนะคะ ข้อสองใหญ่เขาบอกว่า ครูและนักเรียนชั้นป สาม ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่ไร่สตรอเบอรี่แห่งหนึ่ง และแบ่งทีมให้นักเรียนเก็บสตรอเบอรี่ดังนี้ มีกี่ทีมคะเนี่ย ลองนับดูซิมีกี่ทีม มีอยู่ห้าทีม มีสีอะไรบ้างคะ มีสี สีฟ้า สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีชมพู ห้าทีม ห้าสี ตารางนี้แสดงอะไร ตารางนี้แสดงจำนวนสตรอเบอรี่ที่นักเรียนชั้นป สาม แต่ละทีมเก็บได้ค่ะ กำหนดให้รูปสตรอเบอรี่หนึ่งรูปแทนสตรอเบอรี่กี่ผลคะ เขามีบอกแล้วใช่ไหม ก็คือ สามสิบ ผล นับเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เอาสามนับไปทีละสาม หรือเอาสามไปคูณแล้วค่อยเติมศูนย์ก็ได้ เดี๋ยวจะบอกวิธีง่ายๆนะคะ เมื่อกี้เรานับสองมันจะง่ายใช่ไหม แต่เราพอเรานับเป็นสามเราจะงงใช่ไหม อ่า เรานับก่อนทีมสีฟ้าได้กี่ลูก มีรูปสตรอเบอรี่กี่ลูก มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะเอาสามไปคูณห้าค่ะ ลองเอามาตั้งตรงนี้ สามคูณห้าได้ สิบห้าค่ะ แล้วเราเหลืออะไร เหลือเลขศูนย์ เราเติมไปค่ะ ฉะนั้นทีมสีฟ้าได้จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ผลค่ะ ต่อไป ทีมสีแดง ทีมสีแดง มีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สามลูก เอาสามมาคูณสามค่ะ สามคูณสามได้ เก้า เติมศูนย์ไปค่ะ เป็น เก้าสิบ แต่เห็นไหมคะ มีอีกครึ่งลูก ครึ่งหนึ่งของ สามสิบ คือเท่าไหร่คะ เด็กๆรู้ไหม ครึ่งหนึ่งก็คือเอา สามสิบ ไปหารสอง ได้เท่าไหร่ ได้ สิบห้า ค่ะ เอา เก้าสิบ ไปบวก สิบห้า ได้ อ่ะ บวกสิ ศูนย์บวกห้าได้ห้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ฉะนั้นทีมสีแดงได้กี่ลูกคะ ได้กี่ผล หนึ่งร้อยห้าผลค่ะ ต่อไปทีมสีเขียว สังเกตตารางเลยค่ะ ทีมสีเขียวจะเท่ากับทีมสีฟ้าใช่ไหม ฉะนั้นเราเขียนไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ต่อไปค่ะ ทีมสีเหลือง นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา สามสิบ ไปคูณสี่ วิธีคิดง่ายๆ เอาสี่คูณสามค่ะ สี่คูณสามได้ สิบสอง ใส่อะไรไปคะ ใส่ศูนย์ค่ะ ฉะนั้นทีมสีเหลืองได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลค่ะ สีชมพู หนึ่ง สอง เอาสองไปคูณ สามสิบ ค่ะ แล้วค่อยมาเติมศูนย์ อ่ะ สอง สาม เป็น หกสิบ นะคะ แต่นี่ค่ะ ครึ่งลูก ครูบอกว่าครึ่งลูกเนี่ยมันบวกไปเท่าไหร่ บวกอีก สิบห้า หกสิบ บวกอีก สิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามข้างล่างกันค่ะ ข้อหนึ่ง รูปสตรอเบอรี่หนึ่งรูปแทนจำนวนสตรอเบอรี่กี่ผล ใช่แล้วค่ะเด็กๆ สามสิบ ผล ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าเขาบอกมาแล้ว ข้อสอง ทีมสีเหลืองเก็บสตรอเบอรี่ได้กี่ผลคะ นี่มาดูในตารางเลย ทีมสีเหลืองเก็บสตรอเบอรี่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลค่ะ ข้อสาม ทีมสีอะไรและทีมสีอะไรเก็บสตรอเบอรี่ได้จำนวนเท่ากันนี่ค่ะ สีอะไรคะ ดูจากตารางก็คือสีฟ้ากับสีเขียวเก็บได้กี่ผลคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผลเท่ากัน เขียนไปเลยทีมสีฟ้า และทีมสีเขียวค่ะ เก็บสตรอเบอรี่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผลเท่ากันค่ะ ข้อสี่ ถ้ากำหนดให้รูปสตรอเบอรี่หนึ่งรูป เท่ากับสตรอเบอรี่ ยี่สิบห้า ผล ต้องมีสตรอเบอรี่จำนวนกี่ลูก แทนจำนวนสตรอเบอรี่ที่ทีมสีฟ้าเก็บได้ เรามาดูทีมสีฟ้าก่อน ทีมสีฟ้าเก็บได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ วิธีคิดง่ายๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าหนึ่งรูปมันแทน ยี่สิบห้า ใช่ไหม เราจะเอา ยี่สิบห้า บวกไปเรื่อยๆ บวกไปเรื่อยๆ ลองมาดู อ่ะ สมมุติอันนี้หนึ่งรูปนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า บวกอีก อ่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อ่า ถ้าบวกกันแล้วตรงนี้เป็นห้าสิบ ห้าสิบ บวกเพิ่มไปอีกยี่สิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้า ต่อไปบวกไปอีกยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อย ต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยบวกยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อไปค่ะ ยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ดูสิคะครูได้ลูกสตรอเบอรี่กี่ลูก ลองนับดูสิ อันนี้ลูกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฉะนั้นครูจะต้องมีรูป รูปลูกสตรอเบอรี่กี่ผล หก รูป แทนจำนวนสตรอเบอรี่ที่เก็บได้ จากแต่จากตารางเขาได้กี่ลูก ห้า ลูก หรือวิธีคิดง่ายๆ ทีมสีฟ้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ แต่จำนวนที่เขากำหนดให้ก็คือ ยี่สิบห้า เอามาหารค่ะ หารเป็นไหม ยี่สิบห้า หารสิบห้าได้ไหม หารไม่ได้ ใส่ศูนย์ ศูนย์ไปเลย ต่อไป ให้ไปดูแม่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณหกก็ได้ร้อยห้าสิบ ทีนี้มันลบกันก็เหลือศูนย์ ฉะนั้นคำตอบมันก็คือ หก นั่นเอง เป็นไงคะ สองหน้านี้ไม่ค่อยยากใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราไปเรียนเรื่องอื่นกันนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ครูแอลก็ต้องขอลาไปก่อน ขอให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ ใครไม่เข้าใจก็ลองดูซ้ำหรือมาถามครูแอลอีกรอบก็ได้นะคะ งั้นคลิปนี้ครูแอลขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ